คิดถึงเหตุผลทั้งหมดเลย นะ ทั้งหมดเลย เหตุผลคืออะไร เหตุผลคือ เนี่ย นะที่เขาถามผมว่า ผมพยายามรักษาตัวเองชิลๆจินตนาการนะแล้วก็ส่งคลื่นออกไปแล้วทำไมไม่ได้หรือว่ามันมีความง่วงอยู่ที่ดูครูเตน่ะมันผ่านความง่วงมาแล้วด้วยนะ แต่ว่านอนแล้วยังสะดุ้งไม่ต้องไปคิดหาเหตุผลอะไรอีกแล้ว เอาตอนนี้เลยว่ามันไม่ดีก็คือไม่ดีครับ แล้วก็ไม่ต้องไปหาเหตุผลว่าฉันจะแก้ไขตรงนี้ยังไง นะ ฉันจะต้องเริ่มนี้ฉันไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เอาสิ่งที่ตัวเอง ต้องดิ้นรนก่อนตอนนี้ทุกคนเลย บางคนเนี่ยถ้าไม่เอาเคสพี่คนนี้ บางคนเนี่ยอยากแก้ปัญหา อยากแก้ปัญหาของตัวเองนะครับก็เอาปัญหามา แล้วก็เอาตัวเองกระโดดลงไป พยายามแก้ นะพยายามไปแก้ปัญหาทำยังไงจะรวยทำยังไงจะเก่งทำยังไงจะดีกว่าเพื่อนทำยังไงจะไปช่วยเขาไม่ต้องมีเหตุผลเลย ไม่ต้องไปมีเหตุผลอะไรกับตัวเองและผู้อื่นครับ ลบเหตุและผลออกตรงนี้ เอาแต่ครูเตบอกให้สร้างเหตุ คุณแค่มีเป้าหมายของคุณแล้วคุณก็ทำต่อไปสร้างเหตุคือการสร้างขึ้น แต่ถ้าคุณคิดถึงเหตุผล มันไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ คุณก็จะหาตรรกะมา วิเคราะห์อีกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกสมมติบ้าน10 ล้านเป็นไปไม่ได้หรอกชาตินี้จะมีได้นี่นะมีหนี้อยู่ 500,000 ต้องใช้หนี้ประมาณ5 ปีคุณรู้ไหม 500,000 อาจจะใช้ภายใน5 วันก็ได้ ใช้หนี้เสร็จภายใน5 วันก็ได้ถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูดจริงๆแต่พอคุณไม่รู้ไง แต่พอผมเคยผ่านมาแล้วโอเคไหม การคำนวณผมขออนุญาตยกตัวอย่าง ช่วงที่ผมเป็นหนี้ ผมเคยคำนวณทุกคน หนี้ประมาณนี้ ใช้เวลากี่ปีเราต้องเลี้ยงชีพนะแบ่งเงินกันเงินตรงนี้ไว้กินตรงนี้ไว้เล่นตรงนี้ไว้ทำบุญตรงนี้มันมีเหตุและผลแบบนี้วะ เห็นไหมเหมือนกับที่เป็นเหตุและผลในการซื้อบ้านนั่นแหละ ทำไมอ่ะก็อยากซื้อสดอ่ะ ใครจะว่าเรายังไงหรือบางคนก็อยากผ่อนก็เรื่องก็จะมีเหตุผลของเขา อันนี้เราก็มีเหตุผลอีกต้องใช้หนี้ก่อนสิถึงอย่างนั้นไม่ ซื้อพร้อมใช้หนี้เลยได้ไหม อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าคุณใช้กฎแรงดึงดูด จาก5 ปีเหลือ5 วัน ผมทำมาแล้ว เลยอยากให้ทุกคน ไอการพูดแบบนี้ไม่ใช่พูดแล้วให้ทุกคนไปทำเพราะโลภเพราะอยากทำตามนะคุณมันไม่ได้สวยหรูหรอกครับ แต่มันต้องรวมกำลัง ที่อยู่ข้างใน มันต้องใช้จิตใต้สำนึกใช้จิตสำนึก มันไม่ใช่ว่าฟังเสียงสั่งจิตหรือว่าทำตามที่เขาบอก แล้วมันถึงจะได้นะ มันต้องเอาตัวเองเนี่ยเหมือนสาวไส้ตัวเองออกมา คุณเข้าใจไหม เดี๋ยวผมต้องไปตัดผมแล้วผมเริ่มยาวทิ่มตาทิ่มหน้านะ และนั่นแหละคุณหยุดคิดถึงเหตุและผลทั้งหมด และมุ่งไปที่เป้าหมายของคุณแค่นั้น โอเคไหม เมื่อคุณเลือกแล้วไม่ต้องไปหาเหตุผล ไม่ต้องเล่าให้ใครฟัง คุณรู้ไหมว่า ตอนช่วงที่ผมเป็นสตรีมเมอร์ วันแรกที่เริ่มเปิดกล้อง และไลฟ์สดเล่นเกม คนรู้จัก ทำไรอะ เอาไม่ทำธุรกิจแล้วเหรอ เอาไม่อย่างนั้นแล้วเหรอ เอามาทำไมอะ โดยที่เขาไม่รู้เลยเป้าหมายของผม ผมมองเห็นอะไร ผมมองเห็นว่ามันเป็นงานเดียวที่ทำอยู่บ้านสบายๆว่ะ ไม่ต้องเห็นต้องจ้างลูกน้องเลย แล้วเวลาเจอผมข้างนอก เฮ้ยสตรีมเมอร์มาแล้วว่ะสตรีมเมอร์มาแล้ว ตอนช่วงนั้นไม่มีใครรู้จัก เฮ้ยยูทูบเบอร์มาแล้วว่ะยูทูบเบอร์มาแล้ว ผมโดนหัวเราะเยาะ ญาติผู้ใหญ่ ฝั่งคนรู้จักนะ ฝั่งแฟน ไม่มีใครสนับสนุนหรอก โดนบอกเลิก ดูเหมือนไม่มีอนาคต มันเป็นแค่บันได ไม่มีใครเห็นวิสัยทัศน์ในนั้นนอกจากตัวผม สุดท้ายผมได้เซ็นสัญญากับ Facebook ครับ สุดท้ายมีรายได้จากอเมริกา สุดท้าย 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 มันคือสิ่งที่อยู่ภายในผมทั้งนั้นเลย แต่เราทุกวันนี้ทำยังไง เขาจะมองว่ายังไงวะ พอผมเริ่มมาเปิดกล้องพูดเรื่องนี้ เอาอีกแล้ว เป็นไลฟ์โค้ชแล้วเหรอ เราก็เราไลฟ์โค้ชหรือเปล่าวะ ก็เอาเรื่องที่ทำได้มาบอก ผมรู้สึกว่ามันก็ได้บุญดีนะ ตอนนั้นนะ นะ คุณเห็นอะไรไหม คนทั่วไป เขาจะมีอะไรบางอย่างที่เห็นเราแปลกออกไป เมื่อเราอยู่ในกฎแรงดึงดูด แต่ตัวเรานั่นแหละ จะบอกเราเองว่าเราแปลกหรือเขาแปลก ส่วนตัวผมเหรอ ทุกวันนี้ตอนเช้า ผมยังอยู่ในที่ที่เดิม กับตอนที่ต้องออกไปเปิดกิจการนะอยู่ในที่เดิมนะ บ้านหลังเดิม นะ แต่ผมไม่เร่งรีบ ผมออกไปฟิตเนสแต่เช้า ดูต้นไม้ แสงแดดลำไร ภาพนี้เคยเห็นเอาไว้แล้วทั้งหมด มันไม่ใช่ภาพแบบเป็นภาพที่ผมเห็นนะ มันคืออยู่ตรงนี้ ตัวคุณเหมือนกัน ถ้าไอ้คนอย่างผมเนี่ย ที่แบบมันไม่ได้ดีเด่น ไม่ได้จบนอก ไม่ได้มีอะไรสนับสนุนเลยเนี่ย มันได้จากข้างในเนี่ย ผมก็รู้ว่าคุณทำได้ ผมไม่มีทุนอะไรเลยนะครับ เลยอยากให้ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เอามาสอน คุณทำได้แน่ คุณทำได้แน่ ถ้าคุณทำถูกต้องจริงๆนะ เพราะฉะนั้น ต่อ เมื่อข้อ3หยุดคิดถึงเหตุผล ทำไมนะทำไมเขาไม่เห็นด้วยนะทำไมเขาไม่สนใจนะทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ เนี่ยเดี๋ยว ไว้วันหลังผมจะเอาเสื้อที่ทางบริษัท Facebook ส่งมาให้นะ เอามาเปิดประมูลเพื่อไปทำบุญดีกว่าใครอยากจะประมูลนะ ก็มีเสื้อเขียน Facebook Gaming นะเคยเซ็นสัญญากับ Facebook ตอนนั้นก็โอเคอะแล้วทำไมถึงเลิกอะตอนนั้นพอเลิกเล่าให้ฟังอีก พอเลิกจากการเป็นสตรีมเมอร์เล่นเกมใช่ไหมคนที่เป็นสตรีมเมอร์ที่เรารู้จักถามเฮ้ยทำไมพี่เตถึงเปลี่ยนไปทำไมมาอย่างนั้นทำไมไม่ทำต่อกำลังรุ่งเลยก็เขาไม่ได้เห็นอะไรในสิ่งที่ผมเห็น เป็นพวกเราทำไงกำลังรุ่งต้องยังไงไปต่อโอ้โหเพิ่งได้เซ็นสัญญาจากอเมริกามีเงินเดือนนะโอ้โหกำลังดีผมเห็นทุกอย่างเลย ผมเห็นไปถึง จริงๆมันเป็นเรื่องของควอนตัมเนาะผมเห็นตึกๆๆๆเห็นอีกลู่ทางหลายทางมากเลย จนรู้แล้วว่า จะไปทางไหนก็ไม่มีความสุขว่ะ จนต้องออก คือผมไม่ได้ว่าแบบ เก่งอะไรนะ แต่เมื่อคุณอยู่กับตัวเองแล้วคุณนั่งสมาธิหรือเข้าไปในมิติควอนตัมได้หรือคุณเขาเรียกว่าอะไรอะ quantum jump อะคุณจะรู้เลยว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะไปอยู่ตรงไหนมันมีรูปแบบไหนบ้างจนผมบอกว่ารูปแบบไหนก็ไม่สนุกเท่ารูปแบบนี้ แต่พอเริ่มแรกปุ๊บออกมาปุ๊บทุกคนแบบกำลังรุ่งเลยนะรุ่นน้องที่อยู่ในสังกัดนะเขาจะมีสังกัดมีเอเจนซี่เลยนะ ก็ได้เซ็นสัญญานะโอ้โหเงินเดือนขึ้นนู่นนี่นั่นกำลังรุ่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 งแล้วคุณรู้ไหมว่าพอช่วงที่เมื่อปลายปีที่แล้ว รุ่นน้องที่รุ่ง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 อ่ะ แต่ผมอ่ะออกมาผมยอมล่วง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 แล้วมาทำเนี้ยเพจก็ไม่มีคนติดตามคน unfollow เต็มเลย YouTube ก็มีคนติดไม่มีใครสนใจเรื่องแบบนี้เลยอะนะ รุ่นน้องโพสต์ว่า ตกงานแล้วเขาเลิกจ้างปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่มีเอเจนซี่สัญญาเริ่มย้ายไปทำ TikTok ย้ายไปทำนู่นจะทำ นั่นแหละสิ่งที่ผมเห็น มันไม่ใช่อาชีพสุดท้าย คุณเข้าใจไหม ถ้าผมยังต้องขึ้นอยู่กับคนนั้นคนนี้คนโน้นโอเคมันไม่ใช่อาชีพสุดท้ายละ ผมจะทำอะไรดี หรือผมไม่มีความสุขละ นะ ผมรู้สึกว่าอันนี้ก็เหมือนกันผมก็ยังต้องขึ้นอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง แต่ผมมีความสุขทุกครั้งที่ได้ทำแบบนี้ ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามันจะ work ไหม แต่ผมว่ามันเป็นอาชีพสุดท้ายตัวคุณเหมือนกันบางคนนะชอบถ่ายรูปนะ อาชีพสุดท้ายของคุณได้ มันไม่ได้บ่งบอกว่าคุณต้องเป็นอะไรแบบ เอาที่คุณอยากสุดท้ายจริงๆแล้วจักรวาลจะจัดสรร ให้คุณดีที่สุด ดีที่สุดและอย่าหวั่นไหวผมมีนะตอนเขารู้หวั่นไหวปุ๊บ ผมก็มาถามตัวเองเลย โอเค มันเป็นแค่เห็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเคยอยู่จุดนั้น แต่ภายในผมยังบอกว่าของแท้คือตรงนี้ ทำต่อไปเพื่อจะได้ช่วยคนอีกมากมายแล้ววันนี้ มันช่วยจริงๆมีคนทักมาขอบคุณตอนผมตื่นนอนมารู้ไหมว่า ข้อความขอบคุณตึ๊ดๆๆเยอะขนาดไหนมีตัวอย่างเยอะขนาดไหน ผมเลยมั่นใจว่า ตัวผมไม่เคยหลอกผมเขาจะพาไปในที่ที่ดีและเจริญที่สุดตัวคุณทุกคนเหมือนกัน โอเคไหม อย่าหวั่นไหว กับความรู้สึกหรือความจำเดิมๆนะ โอเคนะ ต่อมานะ ข้อ4ผมใช้คำว่า เป็นเด็ก